สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยของวงจรชีวิตสัตว์นะคะ ซึ่งเราสอนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวงจรชีวิตการเป็นผีเสื้อใช่ไหมคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมศิลปะกันค่ะเด็กๆ เราจะทำกิจกรรมศิลปะพับสีรูปผีเสื้อนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆนะคะ ต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ สีน้ำนะคะ เด็กๆเลือกเอานะคะ เอาประมาณ 3-4 สีนะคะ ให้ผู้ปกครองผสมกับน้ำให้นะคะ แล้วก็พู่กันค่ะ อันนี้คือพู่กันนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีพู่กันนะคะ ก็ใช้ก้านสำลีได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาค่ะ ที่มีกระดาษว่างเปล่าแนวนอนแบบนี้นะคะ 1 แผ่น แล้วก็รูปนี่เลยค่ะนะคะ เจ้าหนอน1ตัวนะคะ เจ้าหนอน1ตัว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราระบายสีเจ้าหนอนตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเจ้าผีเสื้อกันนะคะ ผีเสื้อนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับกระดาษนะคะ ตามแนวขวางนะคะ พับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ทับให้เป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะเห็นเส้นตรงกลางระหว่างนี้นะคะ ที่เราพับนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ เอาพู่กันจิ้มสีนะคะ ที่เด็กๆชอบไว้เลยนะคะ จิ้มสีไว้เลยนะคะ พยายามให้มันอยู่ตรงกลางเส้นนะคะ กระจายกระจายไปนะคะ กระจายกระจายไป เปลี่ยนสีก็ได้นะคะ เอาละ ให้มีความหลากหลายของสีนะคะ ผสมกันได้เลยนะคะ เยอะๆเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ ว่าเด็กๆชอบสีไหนนะคะ แล้วก็จะจิ้มได้เท่าไหร่นะคะ จิ้มให้เยอะๆเลยนะคะ นะคะ กระจายกระจายไปขอบข้างๆนี่นะคะ ผู้หญิงชอบสีสีเลยนะคะ ก็เอาสีสีแต้มลงไปเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ ตรงกลางด้วยนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการพับสีนะคะ ปึ๊บนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามือนะคะ ถู นี่ค่ะ นะคะ ถูให้สะอาด ถูให้แบบว่าทั่วๆเลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องระวังนะคะ อย่าให้นะคะ กระดาษมันขาดนะคะ พอได้แล้วนะคะ ก็จะเปิดมาปรึ๊ด นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเด็กๆก็เอาไปตากไว้ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้เราเอาไปตากไว้ก่อนนะคะ ตากไว้ให้แห้งก่อนนะคะ เรามาทำขั้นตอนนี้กันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเจ้าหนอนผีเสื้อกันนะคะ เอาละค่ะ ใช้กรรไกรตัดให้สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ จับกรรไกรนะคะ ใช้3นิ้วค่ะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางอยู่ด้วยกัน นิ้วโป้งอยู่ด้วยกัน นิ้วโป้งอยู่ข้างบนนะคะ สอดแบบนี้นะคะ จับตั้งกรรไกรไว้นะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยๆตัดค่ะ เด็กๆลองตัดเองได้แล้วนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ไม่ต้องไปใกล้ตรงเส้นขอบเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ ขาดได้นะคะ ทำให้เจ้าหนอนของเราขาดได้นะคะ นี่นะคะ นะคะ ค่อยๆทำ นะคะ ต้องใช้ใจเย็นๆนะคะ ผู้ปกครองช่วยจับได้นะคะ ช่วยจับเนาะ แต่รอบนี้ลองให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดเองก่อนนะคะ เอาละค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้เจ้าหนอนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ สีของเราแห้งด้วย อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จแล้วทำยังไงคะเด็กๆ เอาเศษกระดาษที่ไม่ได้ใช้ไปทิ้งที่ถังขยะกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ นี่นะคะ เจ้าหนอนของเราวางไปตรงกลางเลย แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวคุณครูไปหากาวแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ครูหญิงหากาวได้แล้วนะคะ ก็ทาด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเจ้าหนอนนะคะ ค่อยๆทานะคะ ทาให้เยอะๆทั่วๆเลยก็ได้ค่ะเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็เล็งไว้นะคะ จะเอาผีเสื้อไว้ตรงไหน แบบนี้ก็ได้นะคะ ติดกาวให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ พอทำงานเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ นี่เลย เราก็จะได้ผีเสื้อแสนสวยของเราแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานมาให้ครูหญิง1รูปนะคะ นี่คือผลงานศิลปะของเรานะคะ ในวันนี้1รูป1ชิ้นนะคะ เอาละค่ะนะคะ วันนี้เรามาลากเส้นกันต่อเลยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้จะให้เด็กๆลากเส้นเฉียงลงนะคะ เฉียงลงแบบนี้นะคะ เฉียงลงจะเฉียงลงไปข้างหน้า คล้ายๆกับภาพนี้เลยค่ะ เจ้าหมีนะคะ เฉียงลงเพราะว่าเป็นเส้นของฝนตกนั่นเองนะคะ เราลองมาลากกันดูนะคะ จับดินสอเหมือนเดิมค่ะนะคะ คราวนี้จะเฉียงลงไปด้านหน้าของเด็กๆนะคะนะคะ ข้างบนเฉียงลงข้างล่าง แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ข้างบนเฉียงลงข้างล่าง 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 นี่นะคะ เสร็จแล้วใบงานวันนี้ค่ะ เป็นเส้นที่5แล้วนะคะ เป็นของเด็กๆจะเป็นรูปไม้ลื่นค่ะ ไม้ลื่น ไม้ลื่นก็คือสไลเดอร์นั่นเองค่ะนะคะ เวลาเราเล่นสไลเดอร์มันก็จะเฉียงลงแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำเส้นเฉียงลง3บรรทัดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ระบายสีการเล่นสไลเดอร์ของเด็กๆนะคะ ถ่ายรูปคู่กับใบงานชิ้นนี้อีก1รูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหญิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ